สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดย ธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ ห่างหายไป2สัปดาห์นะคะพอดีผู้จัดติดภารกิจต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ก็เลยไม่ต่อเนื่องในเรื่องของ ศรีเทพใหม่นะคะหรือวิเชียรบุรีที่ ผู้จัดเคยเล่าให้ฟังค้างไว้เมื่อ2สัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ วันนี้จะมาขอพูดคุยให้จบ ในตอนท้ายของ เรื่องราวของเมืองศรีเทพใหม่นะคะที่เรียกว่าศรีเทพใหม่เพราะว่าอาณาจักรศรีเทพนั้นมีการโยกย้ายนะคะแล้วก็ย้ายศูนย์กลางของอาณาจักรไป ของเก่ากับของใหม่ ของใหม่นั้นมาอยู่ที่ท่าโรงนะคะวิเชียรบุรีที่เรารู้จักกันในปัจจุบันคืออำเภอวิเชียรบุรี การได้รับวัฒนธรรมเมืองใต้จากอโยธยา ในช่วงท้ายๆของศรีเทพในช่วงหลังนะคะช่วงท้าย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าภายหลังเนี่ยอาณาจักรศรีเทพก็เสื่อมถอยอำนาจลง แล้วก็ต้องไปขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของ อโยธยาถือว่าเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือนะคะฝ่ายเหนือของอาณาจักรอยุธยานั่นเอง น่าสังเกตว่าบริเวณศรีเทพเก่า นะคะเมืองศรี กลับมาถึงศรีเทพใหม่เนี่ย ไม่พบร่องรอยของวัฒนธรรมแบบสุโขทัย กองทัพพญาลิไทยในสมัยสุโขทัยที่เคยบุกมา บุกตะลุยทางฝั่งตะวันออกของอาณาจักร ตามจารึกของอาณาจักรสุโขทัยนะคะได้พูด ถึงว่าได้ยกทัพขยายอาณาจักรของสุโขทัยเนี่ยออกมาบริเวณทิศตะวันออกจนสุด แถบเมืองเพชรบูรณ์หล่มสัก ไม่ได้วกกลับลงมาทางใต้ตามลำน้ำป่าสัก จึงไม่พบวัฒนธรรมสุโขทัยในบริเวณ อาณาจักรศรีเทพเก่า แต่กลับพบ อารยธรรมของอโยธยาหรืออยุธยาเข้ามาแทรกซ้อนแทรกแซงอยู่ในวัฒนธรรมหรืออาณาจักรของศรีเทพ แทนนะคะสุโขทัยนั้นไม่ใช่ศูนย์กลางนะคะใหม่นะคะไม่เคยเป็นราชธานีของทุกบ้านทุกเมืองในดินแดนสยามประเทศ แม้หัวเมืองฝ่ายเหนือในอาณาจักรสุโขทัยนั้นก็แยกกันปกครองนะคะชนชั้นนำที่ครองสุโขทัยพิษณุโลกก็ ไม่ได้มีอำนาจขยายกว้างใหญ่เหมือน ในสมัยอยุธยา ไม่ได้มีอาณาจักรครอบคลุม พื้นที่หัวเมืองไปถึงวิเชียรบุรีวิเชียรบุรีเอง ก็ถือว่าเป็นเอกเทศนะคะไม่ได้ขึ้นกับสุโขทัยในเวลานั้น จนมาถึง สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะสมัยอยุธยาเนี่ยพระนเรศวรก็เสด็จไปรวบรวมกองทัพของท่านที่ชัยบาดาลนะคะแล้วก็ก่อนที่จะยกทัพไปตี พระเจ้ากรุงละแวก เมืองละแวกก็คือเขมร นะในปัจจุบัน ก่อนที่ท่านจะยกทัพไปตีเมืองละแวกเนี่ยท่านได้รวบรวมไพร่พลที่เมืองชัยบาดาล แล้วก็พอไปยกทัพไปตีกรุงเมืองละแวกเนี่ยก็ได้กวาดต้อน คนผู้คนนะคะเข้ามาสมทบเป็นกองทัพ จากนครราชสีมา แล้วก็ช่วงแรกแรกเริ่มนั้นอยุธยาเองก็เข้มแข็งมาตั้งแต่ต้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าสามพระยา สมเด็จเจ้าสามพระยาเนี่ยก็ถือว่าเป็น กษัตริย์อยุธยาอีกพระองค์หนึ่งที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีชื่อเสียงระบือไกลทีเดียวในยุคของท่านในยุคสมัยของท่านเนี่ยท่านก็ขยายอาณาจักรนะคะเข้าไปพิชิตเข้าไป ถึง เมืองกัมพูชานะคะ แล้วก็ ขยายอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาก็ผงาดนะคะผงาดขึ้นในช่วงเวลาพุทธศตวรรษที่ราวๆพุทธศตวรรษที่20ผงาดขึ้นมาเป็นศูนย์กลางแทนที่เขมรในอดีตเพราะว่าพระนเรศวรก็ยกทัพไปตีเขมรได้นะคะ อยุธยาก็เข้มแข็งขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วิเชียรบุรีเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นชัยภูมิ ที่ตั้งใหม่นะคะ ไม่เสี่ยงไม่เลี่ยงเส้นทางทัพ จากเมืองใต้อยุธยาในขณะนั้นก็จะเห็นได้ว่ากองทัพใหญ่ก็เฉียดเข้ามาใกล้ ย่านทัพอยุธยาแถวโดยนำโดยขุนศรีชัยราชมงคลเทพ บริเวณที่พบจารึก ขุนศรีชัยราชมงคลเทพอย่าง ที่เขาปู่บัว ในเขต ลำน้ำสนธินะคะซึ่งก็เยื้องๆถัดไปจากศรีเทพทางทิศตะวันออกไม่ไกลนักก็จะค้นพบ จารึกต่างๆทำไมคนศรีเทพ ในสมัยอยุธยาถึงไม่อยู่ที่เดิมของ แผ่นดินเดียวกับบรรพชนของตัวเองอันนี้ก็ คน รุ่นที่รับเอาวัฒนธรรมแบบอยุธยาศรีเทพช่วงท้ายๆเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยนะคะรับเอาอารยธรรมอยุธยาเข้ามาหลายแห่ง ต่างจากรุ่นแรกๆที่รับเอาวัฒนธรรมแบบเขมร รุ่นใหม่เนี่ยรุ่นหลังๆนี่ก็มักจะไม่นิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่เดิมผิดกับรุ่นที่รับเอาอารยธรรมเขมรเข้ามาแทรกปนอยู่ ในช่วงกับทวารวดีเดิมด้วยนะคะมันเป็นช่วงต่อระหว่างเขมรกับทวารวดี คน อยุธยาคงจะ ไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกใจคนเขมรเท่าไหร่ ในขณะที่ คนรุ่นที่รับเอาอารยธรรมเขมรกับทวารวดีมาช่วงแรกๆเนี่ย ก็ยังอยู่ในที่เดิมของดินแดนบรรพชนนะคะแต่คนรุ่นหลังๆเนี่ยหรือคนที่รับเอาอารยธรรมของอยุธยาไปเนี่ยก็อาจจะไม่ปลื้ม หรือไม่ชื่นชอบ อารยธรรมเขมรนักก็เลยย้ายถิ่นไปยังที่ที่เหมาะสมมากกว่า เหมาะสมสำหรับทำการค้ามีความคล่องตัวกว่า มีความเจริญรุ่งเรืองกว่าก็ อย่างที่เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะอีกเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มันมีการย้ายอาณาจักรศรีเทพมา ศูนย์กลางอาณาจักรมาอยู่ที่วิเชียรบุรี ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งของการย้ายศูนย์กลางของเมืองอาณาจักรศรีเทพมาภายหลัง ยิ่งมาถึงในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ ศรีเทพท่าโรงวิเชียรบุรีใหม่เนี่ย วิเชียรบุรีที่เป็นศูนย์กลางใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดที่จะส่งผลกระทบต่อบ้านเมืองในพื้นที่นี้เพราะว่าส่วนใหญ่นั้น การสู้รบจะไปอยู่ทาง กรุงเทพนะทางกรุงเทพกรุงธนบุรี อาจจะมีบางครั้งบ้างที่มีการขอกำลังคน ชายฉกรรจ์ขุนศึกผู้กล้า ที่ไม่ได้ถูกพม่ายกทัพ มาตีนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ เมื่อทรงสถาปนากรุงธนบุรีเนี่ย ขึ้นเป็นเมืองหลวงใหม่ ท่านก็ ธนบุรีก็เกิดเป็นตลาดศูนย์กลางการค้าส่งออก ก็เช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยาเช่นกันมีสถานะคล้ายๆกันคนในละแวกย่านนี้ก็ส่งสินค้าพวกประเภทของป่านะคะลงไป ให้ ทางตอนล่างคือทางตอนเมืองบางกอกหรือเมืองธนบุรี เราเรียกว่าในยุคในคนสมัยก่อนเนี่ยถือว่า คนอยุธยาคนกรุงเทพคนธนบุรีนั้นเป็นคนทางใต้ ของ อาณาจักรศรีเทพนะคะเพราะว่าอยู่ทางใต้ลงมา ทางใต้ของแม่น้ำเจ้าพระยาลงมา ก็ส่งสินค้าพวก ของป่านะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ดินแดนแถบศรีเทพก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผู้คน ที่เป็นชายฉกรรจ์ที่มีฝีไม้ลายมือแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีพละกำถือว่าเป็นพละกำลังกองทัพ ให้แก่กรุงธนบุรีได้ในการ รับศึกใหญ่ต่างๆตามหัวเมืองฝ่ายเหนือ ได้อย่างดีเลยนะคะเช่นศึกในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีก็จะมีศึกอแซวุนกี้ ที่สำคัญในการที่จะใช้ กำลังไพร่พลของศรีเทพวิเชียรบุรีแถบนี้ ในการที่จะ ต่อสู้กับ ผู้ลุกรานที่มาทางเหนือนะคะนั่นถือว่าเป็น ขุมกำลังฝ่ายเหนือนะคะสร้างกำแพงเมืองป้องกันพระนคร สมเด็จพระเจ้าตากสินเองก็ใช้แรงงานของผู้คนในแถบนี้เป็นหลักนะคะเพราะถือว่าเป็นกำลังกองทัพอันสำคัญทีเดียว ในการสร้างบ้านแปลงเมืองในยุคนั้นเมืองท่าโรงเนี่ยตามเอกสารเนี่ยก็จะ เคยมีคำสั่งจากทาง กรุงธนบุรีนะคะ ขึ้นมาเป็นเอกสารขึ้นศาลสั่งขึ้นมาว่า ให้ไพร่พลเนี่ย เกณฑ์ไพร่พลจากเมืองท่าโรง วิเชียรบุรี ลงมาขุดคูเมืองธนบุรีกรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2313 นั่นก็คือวิเชียรบุรีนะคะเมืองวิเชียรบุรีในปัจจุบันนี่แหละนะคะที่พระเจ้าตากเองก็ ขึ้นมากวาดต้อนผู้คนหรือว่าขอกำลังไพร่พลเนี่ย ซึ่งก็เป็นเมืองคู่ในเวลานั้นนะคะท่าโรงวิเชียรบุรี ใกล้ๆกับเมืองบัวชุมและเมืองชัยบาดาลนั้นระดับตำแหน่งก็จะเป็นระดับเจ้าเมืองนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งคุณพระ มีตำแหน่งเป็นพระเรียกว่าพระท่าโรงนะคะตำแหน่งเป็นพระท่าโรงก็เป็น เจ้าเมืองท่าโรง พระวิเชียรบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งเป็นถึงคุณพระนั่นเองพระวิเชียรนะคะเรียกว่าพระวิเชียรพระวิเชียรเนี่ยก็ถือว่าเป็นภายหลังก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นพระยาสงครามภักดี ในสมัยรัชกาลที่1นะคะก็ได้ปรับ เรียกตำแหน่งเมือง เจ้าเมืองวิเชียรบุรีเนี่ยเสียใหม่นะคะให้ชื่อเป็นพระยาสงครามภักดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อเปลี่ยน บ้านเมืองมาเป็นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ศรีเทพวิเชียรบุรีในสมัยรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่1ก็ซึ่ง ศรีเทพก็หายไปนะคะ หายไป ไม่ปรากฏอยู่ในทำเนียบ หัวเมืองหรือการ ตั้งเมืองในสมัยรัชกาลที่1นะคะ ยังคงแต่ก็ยังถือว่ายังเป็นกำลังคนให้แก่กรุงเทพต่อมาใน อีก ช่วงเวลาหนึ่ง รัชกาลที่1เองเนี่ยเมื่อครั้งที่สถาปนากรุงเทพนะคะก็ได้แต่งตั้งเจ้าเมืองศรีเทพ ซึ่งก็คือเมืองท่าโรงวิเชียรบุรีนั่นแหละนะคะให้เป็นพญาประเสริฐภักดี มาถึงปลายรัชกาลที่2นะคะพญาประเสริฐภักดีเนี่ยชราภาพมากแล้วก็ ราชสำนักที่กรุงเทพก็ได้แต่งตั้งบุตรชายนะคะชื่อว่าใจ นะเป็นพระยาประเสริฐภักดี เจ้าเมืองศรีเทพแทนบิดา ยุคของพญาประเสริฐภักดีใจเนี่ย เป็นยุคที่เริ่มต้นศรีเทพที่บ้านท่าโรงแล้วก็กลายเป็นวิเชียรบุรี ในถึงปัจจุบันนี้ก็มีศึกสำคัญก็คือศึกเจ้าอนุวงศ์นะคะศึกเจ้าอนุวงศ์ จากประเทศลาวเนี่ย เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ก็มีพระองค์ท่านก็ได้มี พระราชบัญชาให้หัวเมืองศรีเทพเมืองพญาโดยให้พญาประเสริฐภักดีใจผู้นี้เนี่ย กับพญาชัยบุรีเจ้าเมืองชัยบาดาล ยกทัพตามไปสมทบตีทัพเจ้าอนุวงศ์ แล้วก็ได้ความดีความชอบนะคะเพราะว่าทำตีสำเร็จขับไล่เจ้าอนุวงศ์กลับไปได้สำเร็จ ก็ได้ความดีความชอบในสมัยรัชกาลที่3ก็ทรงปูนบำเหน็จให้แก่เจ้าเมืองทั้งสองนะคะก็คือพญาประเสริฐ ภักดีใจ โดยแต่งตั้งราชทินานามใหม่ให้เป็นพญาประเสริฐสงคราม ใจนะแล้วก็พระราชทานนามเปลี่ยนชื่อเมืองศรีเทพให้กลายเป็นเมืองวิเชียรบุรีอย่างที่เรารู้จักคุ้นชินในปัจจุบันเนี่ยมันจะถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าศึกเจ้าอนุวงศ์เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ไม่ใช่แต่ว่าเฉพาะหัวเมืองอีสานเท่านั้นเนี่ยแต่ยังเป็นหัวเมืองแถบลุ่มน้ำป่าสักเพชรบูรณ์ด้วย คำว่าวิเชียรนั้นหมายถึงแก้วนะคะ นั้นการที่จะรักษาคำโบราณของย่าน จากคำว่ารัฐ ซึ่งชื่อเป็นชื่อของ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งย่านนั้นเขาธมรัฐ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาแก้ว นั่นเองซึ่งเจ้าเมืองเดิมเนี่ยพญาศรีสมรัฐเนี่ย เชื่อกันว่าพญาประเสริฐสงครามใจนั้น ก็เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลเจ้าเมืองศรีเทพเก่า แล้วก็พญาประเสริฐสงครามใจก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลณวิเชียร ท่านอาจจะเคยได้ยินบ้างนะคะว่าตระกูลณวิเชียรอย่างไรก็ตามก็ไม่เพียงแต่ว่าเป็นข้ออ้างหรือว่าทำให้เราทราบว่า ศรีเทพเก่ายังคงเป็นหมุดหมายความชอบธรรมของชนในท้องถิ่น ที่ก็ยังอยากให้ผู้คนในท้องถิ่นสืบเชื้อสายขึ้นมาแล้วก็ ปกบ้านครองเมืองของตนเอง ต้น กรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่3จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ย ได้มีการ ปฏิรูปมณฑลเทศาภิบาล สมเด็จพระยากรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงได้แต่งตั้งตัวแทนจากส่วนกลางจากกรุงเทพเนี่ยขึ้นไปก็คือพญาเพชรรัตน์ สงครามเฟื่อง พญาเพชรรัตน์สงครามเฟื่องเนี่ยมาเป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลเพชรบูรณ์ คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็ทรงส่ง ผู้ปกครอง หรือขุนนางจากส่วนกลางเนี่ยไปปกครองใน พื้นที่ ต่างๆนะใน ปริมณฑลแล้วก็ต่าง มณฑลต่างๆภายในสังกัด ช่วงรัชกาลที่3รัชกาลที่5วิเชียรบุรีก็คือหัวเมืองใหญ่ ในลุ่มน้ำป่าสัก มีอำนาจคุมเมืองเล็กเมืองน้อยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเช่นเมืองบัวชุมเมืองชัยบาดาลเป็นต้นนะคะ เมื่อเกิดการปฏิรูปมณฑลเทศาภิบาลขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็เลยได้มีการก่อตั้งมณฑลเพชรบูรณ์ขึ้น วิเชียรบุรีก็เลยถูกลดสถานะลงไปเป็นเพียงอำเภอหนึ่งซึ่งขึ้นกับเมืองเพชรบูรณ์นั่นเอง กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการ ปฏิรูปการเมืองการปกครองในสมัยนั้นเนี่ย ท่านก็ได้เขียนอธิบายให้เหตุผลของการปรับเปลี่ยนข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ผู้จัดพูดให้ฟังเนี่ย เอาไว้ว่า ท่านเขียนบันทึกเอาไว้ในเรื่องความไข้ที่เมืองเพชรบุรีเมืองเพชรบูรณ์ เป็นข้อความที่ท่านบันทึกเกี่ยวกับเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งภายหลังมาเนี่ยได้ถูกรวบรวมเป็นเล่มหนังสือนะคะชื่อว่านิทานโบราณคดี ความตอนหนึ่งที่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้พูดถึงเมืองเพชรบูรณ์ก็ท่านก็พูดเอาไว้ว่าเมืองวิเชียรนั้นตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกเดิมเป็นหัวเมืองขึ้นตรงต่อกรุงเทพ มีเรื่องตำนานจะเล่าต่อไปในภายข้างหน้า เขตแดนกว้างกว่าเมืองเพชรบูรณ์แต่เป็นเมืองกันดาร เพราะเทือกเขาทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างจากแผ่นดิน เป็นแผ่นดินดอน ไม่มีลำห้วยพอจะชักน้ำ ขึ้นมาก็เพื่อการเพาะปลูกได้เหมือนเมืองเพชรบูรณ์ และเมืองหล่มสัก ก็ได้แต่ทำนารอน้ำฝนแล้วก็ทำในที่ลุ่มใกล้ๆกับลำน้ำป่าสักอาหารการกินอัตคัดบ้านเมืองจึงไม่เจริญตัวเมืองวิเชียรบุรีนั้นตั้งอยู่ห่างจากลำน้ำป่าสัก20เส้น ด้วยตอนริมน้ำเป็นที่ต่ำ น้ำท่วมในฤดูฝนแลดูเหมือนกับหมู่บ้านไม่เหมือนกับเมืองไม่มีสง่าราศีเท่าไหร่ เป็นเพราะเป็นเมืองกันดารดังกล่าว เมื่อตั้งมณฑลเพชรบูรณ์จึงลดเมืองวิเชียรบุรีลงเป็นแค่อำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้เป็นข้อความ นะคะตอนหนึ่งที่ ท่านกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้พูดถึง การเปลี่ยนแปลงนะคะจากเมือง วิเชียรบุรีที่เคยเป็นศูนย์กลางเนี่ยกลายมาเป็นศูนย์กลางอยู่ที่เพชรบูรณ์ แล้วก็ให้วิเชียรบุรีนั้นลดสถานะลงเป็นแค่อำเภอหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าจะสรุปนะคะว่าคนศรีเทพคือถ้าจะพูดสรุปตอนท้ายตอนนี้เนี่ย ก็ไม่เพียงแต่บอกว่าศรีเทพนั้น จะเรียกว่าเป็น อำเภอใหม่ที่แยกตัวมาจากวิเชียรบุรี ก็จะส่งผลให้เกิดการมองประวัติศาสตร์แบบ แยกขาดจากกันนะคะเพราะว่าศรีเทพกลายเป็นดินแดนอิสระไม่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับวิเชียรบุรีเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว อาณาจักรศรีเทพที่กำลังขึ้นเป็นมรดกโลกในขณะนี้เนี่ย ก็มีความเชื่อมโยงกับเมืองวิเชียรบุรีในปัจจุบันที่เรารู้ในสถานะอำเภอเนี่ยนะคะอำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยมาหลายร้อยปีมากความเชื่อมโยง ในบริเวณแถบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ชัยบาดาล ลำนาราย มันเชื่อมโยงกันด้วยเพราะว่ามีลำน้ำนะคะที่เชื่อมถึงกันแล้วก็แยกลงมาจนถึงเมืองลพบุรี เมื่อศรีเทพได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ย ศรีเทพ ก็มีความภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจของชาวเพชรบูรณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะคะ ศรีเทพก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวเรื่องเล่าที่มีคนพูดถึง ดินแดนแถบเพชรบูรณ์ไปอีกนานในขณะเดียวกันที่หลายๆคนก็อาจจะลืมไปว่ามันเคยมีในอดีตเนี่ยมันเคยมีจังหวัดวิเชียรบุรีมาก่อน ผู้จัดวันนี้เนี่ยผู้จัดเองก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวของวิเชียรบุรีเพื่อเมืองวิเชียรบุรีเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักไว้นะคะ ไม่หลงลืมไปเพราะว่าตอนนี้คนเราก็ต้องยอมรับว่าคนกำลังเห่อนะคะกำลังเห่อและกำลังพูดถึง เมืองศรีเทพเพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์ เป็นอย่างมากจนหลายคนก็ลืมไปว่า เมืองเพชรบูรณ์นั้นเนี่ย เมื่อก่อนที่มาเป็นเพชรบูรณ์นั้นก็คือมีเมืองวิเชียรบุรีมาก่อนนะคะ จอมพลป.เองในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย กับยุคของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย ก็ถือว่าเพชรบูรณ์ตอนนั้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้เจริญมากนะจอมพลป.เองก็ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเคยคิดจะย้ายเมืองหลวงนะ ในยุคของ ที่เมื่อเขาเรียกว่ายุคอภิวัตน์นะอภิวัตเมืองพ.ศ. 2475 หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ภายหลังรัฐบาลจอมพลป.เองก็ ดำเนินโครงการคิดว่าจะสร้างเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยให้เป็นเมืองหลวงใหม่ จนเพชรบูรณ์เกือบจะได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยไปแล้วนะคะ แม้ว่าโครงการดังกล่าวของจอมพลป.จะถูกยกเลิกไปในที่สุด พร้อมกับจอมพลป.เองก็โดนโค่นอำนาจนะคะโดนยึดอำนาจ ก็เลยทำให้เพชรบูรณ์นั้นเงียบซบเซาไปเหมือนเดิม ก็ไม่ทั้งที่จอมพลป.เองก็ปูพื้นฐานเอาไว้ นะคะแปลนเมืองจะให้เป็นเมืองหลวงต่อไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนเพชรบูรณ์เองก็ยังคิดถึงจอมพลป.อยู่นะ <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะมีเมืองหลวงชื่อเมืองเพชรบูรณ์ก็ได้นะกรุงเพชรบูรณ์ไม่ใช่กรุงเทพมหานครอย่างในปัจจุบันนี้ การพัฒนาทางประวัติศาสตร์เนี่ย เราก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้พิจารณาเมืองโบราณศรีเทพนะคะได้มาหันมาศึกษาหันมาสนใจไม่ใช่แค่เมืองศรีเทพอย่างเดียวนะคะก็รวมไปถึงเมืองวิเชียรบุรี ซึ่งเคยเป็นอดีตเมืองศูนย์กลางมาก่อนเหมือนกันชุมชนโบราณอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักวิเชียรบุรีในสถานะไก่ย่างวิเชียรบุรีที่โด่งดังมา จนเราติดหูติด เรียกว่าไก่ย่างรสแซ่บนะคะวิเชียรบุรี จนเราติดหูมาจนถึงทุกวันนี้ให้มองว่าศรีเทพนั้นก็เคยเป็นอาณาจักรเก่า นะคะขยายครอบคลุมมาถึงเมืองศรีเทพใหม่ก็คือวิเชียรบุรีนั่นเองรวมไปถึงเมืองท่าใหม่นะคะ ในอดีตอาณาจักรศรีเทพอย่าง เมืองบัวชุมเมือง ลำนารายเมืองชัยบาดาล ลำสนธิ ที่มีปรางนางผมหอมตั้งอยู่ด้วยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยอาณาจักรเหล่านี้เมื่อก่อนนี้เชื่อมโยงกันหมดนะคะแล้วก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีเทพ ในอดีตเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาชมเมืองโบราณศรีเทพนะคะก็อยากให้ท่านเนี่ย ตื่นตาตื่นใจไปกับไม่ว่าจะเป็นคูน้ำคันดินเขาคลังนอกเขาคลังในเขาธมรัต ไม่ใช่ให้ชื่นชมแต่เพียงเท่านั้นนะคะก็อยากให้รู้เรื่องราวของอารยธรรมที่มันหายสาบสูญไปอีกในหลายๆส่วนแล้วก็อะไรเมืองต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ศรีเทพเนี่ยไม่ใช่ก้อนอิฐก้อนหิน ไม่ใช่แค่ศิลานะคะ หากจะต้องรวมไปถึงผู้คน แล้วก็ผู้คนที่ว่านี่ก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองศรีเทพโบราณนั้นเลยถึงแม้ว่าเมืองโบราณศรีเทพจะเป็นเหมือนเมืองร้างไปแล้วเป็นมรดกโลกขึ้นมรดกโลกแล้วเป็นเมืองร้างหมายถึงว่าคำว่าเมืองร้างหมายถึงไม่มีคนอยู่อาศัยเนี่ยนะคะ แม้แต่ตัว ศรีเทพอาจจะเป็นเมืองร้างไปแล้ว เมืองศรีเทพโบราณก็ เช่นเดียวกันนะคะก็ มีตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแต่ผู้คนเนี่ยก็ยังอยู่นะคะ ถือว่าผู้คนก็ยังอยู่เชื่อมโยงมาจนถึงปัจจุบันหากแม้ว่าความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกันระหว่างผู้คน สภาพสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจการค้าหรือว่าลักษณะการยังชีพของผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันไปประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยที่เห็นแค่เป็นคูน้ำคันดินก้อนอิฐก้อนหินศิลาแลง โครงสร้างปราสาทอะไร สิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย มันเราควรจะนึกย้อนไปถึง ในอดีตนะคะนึกถึงผู้คนแล้วก็ชุมชน ในอดีต ที่เคยอยู่นะคะผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้ด้วยนะคะ เรื่องราวของอาณาจักรศรีเทพวิเชียรบุรีท่าใหม่ก็จบลงแล้วในวันนี้นะคะผู้จัดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดวันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครก็หมดลงแล้วเช่นกันติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์กรินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ